ทางใจของเจ้าของเด้ เราเห็นคนอื่นคือ จำดีๆเด้อ เราเห็นคนอื่นว่าเฮ็ดถูกแล้วเออถูกแล้วถูกแล้ว นั่นคือความยึดมั่นของตนเองอย่างหนึ่ง เราเห็นคนอื่นว่าผิดนั่นก็คือความยึดมั่นถือมั่นของเราอีกอันหนึ่งเข้าใจบ่นี่ เออคือจังเฮาเอ่อ เขา เว้ามาแสดงความเห็นมาจังซี่ ทุกวันนี้พระไม่ค่อยสำรวมเลย นั่นคือความยึดมั่นยึดมั่นของเขาเอง อยากให้ผู้อื่นเป็นดังที่ตัวเองคิด อยากให้ผู้อื่นเป็นดังที่ความพอใจของตัวเอง ที่จะให้เขาเป็น ที่จริงคือความพอใจของเจ้าของ นั่นแหละ ถือว่าฟังดีๆเด้ออันนี้ ละเอียดดีอยู่เด้ พระไม่สำรวมเลยพระควรจะทำอย่างนั้นพระควรจะทำอย่างนี้ นั่นแหละนั่นคือความยึดมั่นถือมั่นของเขาเอง คือ <coughs> บัดนี้ให้เหมือนพระองค์นั่นสิเนี่ยให้เหมือนพระองค์นั่นให้เหมือนพระองค์นี้นั่นก็คือความยึดมั่นถือมั่นของ ความเห็นของบุคคลผู้นั้น นั่นแหละฟังดีๆนี่เป็นวิธีวางความเห็นเด้อ เออ การวางความเห็นสิเอิ้นว่าปัญญาปัญญาคือการวางความเห็น ทั้งหลายเหล่านั้นคือความยึดมั่นถือมั่นเบิดผิดคือยึดมั่นถือมั่นถูกคือยึดมั่นถือมั่นอยากให้เป็นคือยึดมั่นถือมั่น ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุปัจจัยให้ไปเวียนว่ายตายเกิดทั้งเบิด อยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากเขาเป็นอย่างนี้อยากให้ทำอย่างนี้พระพูดไม่เพราะนั่นคือความยึดมั่นถือมั่นของบุคคลผู้พูดนั่นคืออัตตาตัวตนนั่นคือความรู้สึกที่แท้จริงคือตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เป็นแบบนั้นคือยังมีการเกิดอยู่ นั่นแหละ <coughs> คือการแสดงความเห็นย่อมแสดงออกมาจากอารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละ อัตตวาทุปาทาน ตัวตนที่แท้จริงคืออารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ บอกออกมาจากความยึดมั่นถือมั่นวาทุ ปาทานวาทุคือวาทะคือคำเบาปาทานคือ สิ่งที่ตัวเองเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละที่เราเคยบอกอยู่ว่า อยากได้พระแบบใด ให้มาบวชและทำเอาเอง อยากให้ผู้ใดเป็นแบบใด อยากให้คนอื่นเป็นเช่นไรตัวเองควร ทำให้เป็นตัวอย่างให้ได้เสียก่อน นั่นไม่ใช่ว่าให้ผู้อื่นเป็นทั้งๆตัวเองนะแม้ตัวเองก็ยังบ่ทันได้อาจสามารถออกจากหนีจากครอบครัวได้เลย นะ บัดนี้ แม้นหมู่ภิกษุสงฆ์ก็คือกันบัดนี้ เออ ถ้ายังตำหนิด้วยมีความรู้สึกอยู่นั่นคือความยึดมั่นถือมั่นคือกัน อยากให้เขาเป็นเช่นไรตัวเองควรทำตัวให้ เป็นตัวอย่างให้ผู้อื่นได้เห็นตามได้รู้ตาม นั่นแหละ การที่ นำเรื่องต่างๆในเรื่องอาบัติจังสั้นจังซี่ออกไปแสดงความเห็นซึ่งกันและกัน ล้วนแล้วแต่เป็นการ จุดประกายให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์น้อมนำเข้าไปสู่ความเสื่อม น้อมนำเข้าไปสู่ความเสื่อมภิกษุรับเงินและทองเป็นอาบัติมันปาจิตตีหนึ่งดอกซื้อขายเล็กน้อยกับปาจิตตีหนึ่งดอกจังซี่นาแต่ว่านี่ถือเป็นเรื่องใหญ่ มันเลยน้อมนำไปเข้าสู่ความเสื่อม แก่ผู้คนทั้งหลาย นั่นแหละที่จริงเฮาฮู้ผิดฮู้ถูกอยู่เนี่ย เออเพียงว่าเฮาบ่นำออกมาเว้า นะบ่นำออกมาเว้าดอกบางที่บ่มีประเด็นแต่ว่าไปจับมาขึ้นนี่เป็นประเด็นนะ เฮาสิเว้าเฉพาะ อ่าคือการ ถ้าถ้าไม่มีเหตุหมายถึงพูดถึงเราเฮาบ่เคยว่าผู้ใดก่อนจะเพื่ออยู่แล้ว ถึงสิบครั้งเฮาจึงสิว่าในแนวจังซั่น สิบครั้งสิบคนนะเฮาจึงสิว่า สิว่าให้ๆแน่นั่นแหละ ว่ายามใดก็มีแต่สะท้อนให้คืนหาตัวเองเบิดเด้เฮาบ่ได้พูดด้วยความโกรธดอก บ่มี นะบ่มี มีแต่ว่าเว้าให้ย้อนดูตัวเอง อย่างเช่นว่า ศาสนาเสื่อมเพราะนักบวชถ้าไม่มีนักบวชมันก็ไม่มีศาสนา เออตั้งแต่กี้มันก็มีอยู่แล้วอันเรื่องลัทธินั่นลัทธินี่ในนิครนคู่ตั้งหกเป็นต้น ถ้าพระพุทธเจ้าไม่ออกมาโกนหัวห่มผ้าเหลือง ก็สิบ่มีแนวนี้มาก และการสืบศาสนาที่แท้จริงโดยอัตลักษณะ เต็มภูมิเต็มเต็มกายถ้าท่านแม่นเต็มภูมิเต็มเต็มรูปแบบคือการโกนหัวห่มผ้าเหลือง นี่ ถ้าพระพุทธเจ้าบ่ออกมามาเฮ็ดจังซั่นมันก็บ่มีเด้นี่บ่บ่มีแบบนี้เด้ เออบ่มีผู้ใดมารักษาพุทธศาสนาโดยลักษณะแบบนี้อัตลักษณะนี่เป็นอัตลักษณะของบุคคลผู้บวชในพุทธศาสนา นี่ตัวตนของพุทธศาสนาเป็นแบบนี้นี่พูดถึง โดยสมมติโดยวิมุตติก็อย่างหนึ่งบ่เว้าเออ ถ้าว่ามีผู้ผู้มาเฮ็ดจังซี่ สิไปนำคติตัวอย่างมาทางใดเป็นกระทำตามมาทางใด นั่นแหละแต่ว่าการสืบศาสนา อันที่แท้จริงก็สองอย่างนั่นแหละถ้าจะพูดถึง เออคือการ โกนผมและหนวดนี่ไหม นี่ไม่อันเพิ่นเบาถ้าพวกเธอมีศรัทธาทั้งหลาย จงโกนผมและหนวด เข้ามาบวชในพุทธศาสนาแล้วศึกษาและปฏิบัติธรรมตามคำชี้นำของพุทธเจ้าเถิดนี่ไหม บ่แม่นว่าไปกินเหล้าอยู่กับมาว่าฉันไม่ศรัทธา นี่เห็นบ่ บ่ศรัทธา ก็สิมาเว้าให้ผู้อื่นฟังเฮ็ดหยัง แม่นบ่ล่ะ บ่ศรัทธาพระองค์นั้นไม่ดีอย่างนั้นไม่ศรัทธาไม่ไหว้ก็สิเว้าคนอื่นฟังเฮ็ดหยังล้วนแล้วแต่เป็นขายขี้หน้าตัวเอง จักว่าล่ะบ่ไหว้ บ่ไหว้ก็สร้างแม่มึงแล้ว นั่น เฮาไปสร้างกันเด้ นี่ บ่ศรัทธาบ่ศรัทธาก็สร้างแม่มึงแล้วคือเก่าเด้ล่ะ คิดผิดเบิดเด้ถ้าว่าฉันไม่ศรัทธาอย่างโน้นอย่างนี้หรือว่ากูไม่ศรัทธาหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ คิดผิดเบิดความหลงครอบงำ พุทธเจ้าก็ได้บอกให้ไผมาศรัทธา ถ้าจะศรัทธาให้ศรัทธาตัวเอง ให้เชื่อมั่นในตัวเอง กับหนทางปฏิบัติ เพิ่นบอกมรรคมีองค์แปด เออ หนทางการปฏิบัติเพื่อให้เกิดการพ้นทุกข์แก่ตนเองเด้ บ่แม่นคน บ่แม่นศรัทธาบุคคล นั่นแหละ แต่ว่าก็ต้องเริ่มต้นจากบุคคลคือกันแต่ว่าเฮาเอาพุ่นเด้เฮาหมายเอาพระพุทธเจ้าเด้พุทธเจ้าเป็นผู้บวชผู้แรกนั่น เออถ้าบ่มีตัวอย่างคือพระพุทธเจ้าไผสิเฮ็ดนำได้จังซี่ หมู่ภิกษุสงฆ์ สิโกนหัวมาหยังตะกี้คนกาลกันนี่คือคนโกนหัว เออถ้าสิประจานบุคคลหรือว่าเฮ็ดให้เสื่อมเสียประจานให้เกิดการอับอายขายหน้าหรือเป็นที่รังเกียจคือพวกกาลกันนี่ทั้งหลาย เขาโกนหัวเด้โกนหัวแล้วแห่ประจานเราขับหนี ไปอย่างนี้เด้แต่พระพุทธเจ้าทวนจักว่าทวนกระแสนิยมของคนนะ โกนหัวห่มผ้าเหลืองแถมซ้ำขอทาน ธรรมดาบ่อาชีพขอทานที่เขาว่าเป็นอาชีพที่ต่ำที่สุดเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดทวนกระแส โกนหัวก็เป็นกาลกันนี่ เออคนที่ถูกไปประจานคือคนโกนหัว แห่ประจาน ขอทานเป็นอาชีพที่ต่ำสุดเบิ่งดูเพิ่นเฮ็ดทวนเบิดเลย นั่นแหละถ้าจะศรัทธาให้ศรัทธาตัวเองเด้บ่แม่นมาศรัทธาผู้อื่นแล้วขายขี้หน้าตัวเองเอาความเห็นตัวเองออกมาแพ้ด้วย ไม่ศรัทธาหรอกอย่างโน้นอย่างนี้กินเหล้ากินยาอยู่ศรัทธาบ่ศรัทธาก็ไม่มีผล อันพวกนั้นบ่มีผลกับบุคคลที่บวช ฉะนั้นภิกษุนักบวชทั้งหลาย อันใดที่บ่เป็นเรื่องข้อขาดบาดตายเสียหายแก่ชื่อเสียงหรือหยังของเจ้าของเอง อย่าไปนำมาเป็นประเด็นเด้อ พวกเฮารู้ในตัวพวกเฮาเอง อันใดสำคัญอันใดจำเป็นก็เฮ็ดไปตามที่ความสำคัญและจำเป็น อย่าไปนำความเห็นผู้อื่นมาเป็น มาเป็นนั่นมายึดไว้แล้วเพื่อจะทำให้ถูกใจเขาเด้เออเฮานี่บ่ทำให้ถูกใจไผใดๆทั้งสิ้น แม้แต่ใจตัวเอง ก็ยังบ่ได้เฮ็ดมันถูกใจเด้ เออนั่นแหละ ว่าที่เข้าใจว่าบ่ศรัทธาจังซั่นจังซี่ บ่ได้ว่าแต่เฮาว่าผู้อื่นๆเขาก็ว่าจังซี่นะ เออ แล้วคือคนคิดผิดถูกความหลง ความยึดมั่นถือมั่น เรียกว่าคูณสอง เออคูณสองนี่นั่นน่ะยังเข้าใจผิดอยู่ว่าเออถ้าศรัทธาบุคคลผู้นั้นหรือแนวทางนั้นก็ช่างแต่ว่าตัวเองไม่ปฏิบัติมันสิได้หยัง มันมีตั้งแต่แนวเฮ็ดให้ เขามาทำลายทำลายจิตใจเจ้าของด้วยการยึดมั่นถือมั่นเข้าไปทิฏฐุปาทานหรือ มานะทิฏฐิอันเป็นมิจฉาทิฏฐิ ซ้ำคูณสองเด้บ่ธรรมดาเด้ เข้าใจว่ากูรู้เข้าใจว่ากูถูกเด้นั่นแต่ว่าตัวเองนั่นน่ะ ยังบ่ทันได้สามารถออกจากเหล้ายาได้ยังบ่ทันได้สามารถออกจากครอบครัวได้ เออยังมีความอยาก ร่ำรวยดีมีเป็น แม่นธรรมดาเด้ และมองลึกเข้าไปในหัวใจของโลดมองลึกเข้าไปใจก็คือความรู้สึกนั่นแหละมองลึกเข้าไป เออศรัทธาเขาเราเขาดีขึ้นบ่หรือตัวเองดีขึ้น หรือเขาเลวลง หรือเขา บ่เลวลง นี่ไหม เดี๋ยวว่าพระพุทธเจ้าสอนทุกอย่างมีแต่น้อมเข้ามาสู่ตนเด้มีแต่โอปนยิโกปัจจตังเด้ น้อมเข้ามาสู่ตัวเองเด้ วินยูหิเฮาเป็นวินยูชนที่ดีหรือวินยูชนที่เลวเด้ และบ่มีผลเข้าใจบ่ล่ะศรัทธาหรือบ่ศรัทธาไม่มีผลกับบุคคลผู้ปฏิบัติ ฟังไว้ดีๆโลดจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาบ่มีผลกับบุคคลที่ปฏิบัติสมัยพุทธเจ้าปฏิบัติอยู่นั่นนะ เออให้สิศรัทธาหรือบ่ศรัทธาก็ซ่างแม้นโตเฮาเองก็ซ่าง เฮาก็เฮ็ดของเฮาเองบ่มีผู้ใดมาหัวซานำเฮาดอก เออ บ่มีผู้ใดมาสนใจนำเฮาเด้เฮาก็เฮ็ดของเฮาไปเฮาก็รู้ของเฮาไปเห็นของเฮาไป เออนั่นแหละ ว่า ตัวเอง ถ้า อยากได้บุคคลเช่นไรเด้อ ให้มาทำเอาเอง เบิ่งดูมันสิซ้ำใด นะ บ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายเด้ ผู้หญิงก็สามารถนี่มาเป็น ชีขาวได้ผู้ชายก็บวชได้ นี่แหม มาทำให้เป็นตัวอย่างเสียก่อนนะ นั่นแหละ <coughs> ว่า ให้ตัวเองนั่นนะมาเป็นตัวอย่างก่อนพระพุทธเจ้านี่เป็นตัวอย่างอันเอก เป็นเอกะเป็นตัวอย่างเอกเป็นที่สุดเป็นที่เลิศของโลก เนี่ยพวกเขาเลยนำแบบอย่างเอาตัวอย่างเพิ่นเด่น เออ นี่คือตัวอย่างทั้งอัตลักษณะทางกายโกนหัวห่มผ้าโกนหนวดแล้ว นะเป็นจังซั่นนี่ เออแต่ว่าเรื่องทางใจเนี่ยเป็นเรื่องของไผของมันแล้วนะ ลองบ่มีนักบวชเบิ่งสุดแบบนี้ดูเอาพูนไปเบิ่งในบะหยาง เออมันเขายิงกันฆ่ากันอยู่มันมีนักบวชแบบนี้อยู่บ่ล่ะ เออเทียบไปพูน แต่ว่าสู้สิได้ไปพูนแต่สู้บ่พ้นเด้อสิบอกให้ พวกกล่าวตูพวกใส่ร้ายหรือจุดประกายเพื่อให้เกิดประเด็น น้อมนำเข้าไปสู่ความเสื่อมแล้วตัวเองก็ต้องไปคือเขาล่ะ เออประเทศใดเนี่ยละอิสราเอลอิสราเอล กลุ่มห้ามงห้ามาดเคยเกิดในพุทธศาสนาเบิดนั่นแหละแต่ว่ามีความเห็นเป็นแบบนี้ ที่แรกถือกันดีอยู่ต่อมาก็สู้กันเอง นั่นแหละ สูงนะแล้วเหลียวเบิ่งโลกกว้างๆนะเนาะ <laughs> ขึ้นกกไม้ก็ได้ก็เลี้ยวไปไกลส่ำนึงขึ้นเครื่องบินก็เลี้ยวไปไกลส่ำนึงอ่ะนะ นั่นแหละ ถ้าผู้เข้าถึงโลกุตระแล้วครอบโลกแล้วโลกทั้งสามพร้อม บ่มีความหมายเลยเลยโลกใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นบ่มีความหมายเลย เออ เฮาก็ได้แต่แค่เว้าแนะแนวทางนั่นแหละ เออถ้าว่าเอออันนี้เฮาเฮ็ดได้เว้ยเฮ็ดนำ เออแต่กระทำตามหรือไม่กระทำตามไม่มีผลกับบุคคลผู้บอกทางเด้ เออแม้เราตถาคตก็เป็นแต่เพียงผู้บอกทางเท่านั้นเด้อาคาตโรตถาคโตเด้ นั่นแหละเฮาก็แค่บอก หรือนำความเห็นต่างๆหรือประสบการณ์ต่างๆออกมาแสดงแค่นั้น นั่นแหละ อย่าหลงกลมานะทิฏฐิเด้ อย่าหลงกลเด้นี่นะ มันขนาดนั้นแหละคำว่าหลงนะ นั่นแหละอย่าหลงกลความเห็นเด้อ และวิธีวางความเห็น นะ เมื่อเราวางความเห็นได้แล้ว เออ วางคำว่า เห็นเป็นไปตามความจริงโดยธรรมชาติ ทุกอย่างเกิดทุกอย่างดับบ่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่เป็นวิธีวางความเห็น เออถ้าวางความคิดวางความเห็นบ่ได้เกิดต่อไป นะเกิดต่อไปแน่นอน วางความคิดและความเห็นไม่ได้ เออเมื่อความคิด มันจะนึกตรึกตองความเห็นคือสรุป อย่างนั้นอย่างนั้นถูกผิดเนี่ยต้องวางให้เบิดเลยตัวนี้นี่เป็นการวางความเห็น บ่มีความเห็นว่าผิดบ่มีความเห็นว่าถูกและบ่ไปใส่ใจจดจ้องกับไผนี่คือการวางความเห็น นะทีนี้เมื่อวางความเห็นเป็นแล้ว เข้าใจดีแล้วทุกขัง กับอนิจจังกับอนัตตานี่เป็นก้อนลูกเดียวกันเหรอ อนิจจังกับอนัตตาทุกอย่างเกิดดับ บ่เที่ยงแท้แน่นอนวางความเห็นบ่ควรเข้าไปถือเอานี่คือวางความเห็นมันเข้าใจดีแล้วแต่ว่าเวลามันกระทบจริงๆนี่นะ สิมีความรู้สึกอยู่นี่นี่พอใจกับไม่พอใจก็เลยบอกว่าถ้าวางความเห็นได้แล้วเออว่ามันเป็นอนิจจังเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเรียบร้อยลงแล้วปุ๊บให้หาเครื่องอยู่ อานาปานสติเท่านั้นเป็นเครื่องอยู่นี่อยู่แค่นี้ เออบ่ต้องมีหยังมากเลยวิธีปฏิบัติเฮาเอาง่ายๆอยู่กับลม เออไผสิแสดงความเห็นจังได๋ก็สร้าง การแสดงความคิดความเห็นคือการสรุปมาแล้วจากการคิด ผิดถูก แต่ว่าไม่รู้อารมณ์พอใจและไม่พอใจเด้เข้าใจบ่ล่ะผิดถูก เนี่ย ผิดคือความเห็นของบุคคลผู้แสดงว่าผิดถูกคือความเห็นของบุคคลผู้แสดงว่าถูก แต่ว่าไม่รู้อารมณ์แห่งตนเข้าใจบ่ล่ะบัดนี้พวกเฮานี่ เฮาเป็นผู้ยืนอยู่ในเหตุการณ์สมมุติว่าเฮาเฮาเห็นคนสองคนเถียงกันผู้นี้ว่าผิดผู้นี้ว่าถูกแต่ว่าเฮาเป็นผู้ที่สามที่ยืนเบิ่งนี่วางความเห็นในความผิดความถูกทั้งหมดแล้วจงหาเครื่องอยู่ เข้าใจบ่นี่เครื่องอยู่เฮาคือลมหายใจเท่านั้นให้มีเครื่องอยู่วิหารธรรมคือ อานาปานสติรู้ลมหายใจเข้ากับเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ตั้งอยู่ ตั้งอยู่ในความเป็นหนึ่งนั่นเอง ที่บอกให้ทุกคนบ่ต้องไปสนใจหยังดอกอยู่ในอุณาโลมน่ะ เอออยู่ในกายคือลมหายใจมั่งอยู่ในเวทนาคือเอาอาการปิติมาเป็นเครื่องบ่งบอกตัวเองเป็นสัพพัญญะสติและสัพพัญญะ สติขึ้นนึกถึงกายตัวเองโดยเอาลมหายใจเข้าสัพพัญญะคือเอารู้สึกตัว ตราบใดที่เฮายังมีสติและสัพพัญญะรู้สึกตัวอยู่เนี่ยเกิดบ่ได้หรอกนา นั่นแหละเป็นวิธีวางความเห็น เพื่อให้เกิดความเคยชินกับการรู้สึกตัวตัวพร้อมอยู่ในตัวเอง เออ จะไปยืนยันผิดถูกกับไผดอก ถึงเฮาก็เว้าตลอดบ่บอกว่าไผผิดบ่บอกบ่ยืนยันว่าผิดว่าถูกกับไผ มีแต่เว้าแสดงความคิดเห็นซื่อๆ หรือว่าเว้าประสบการณ์ซื่อๆเป็นจังซั่นแสดงความคิดเห็นแต่บ่ยึดในความคิดเห็น เข้าใจว่าล่ะ พอ